สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีกุมหรือลัคนากุม ในช่วงเดือนเมษายน 2564 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณ สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยๆกันอยู่หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ พลังงานในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรัก ก็ลองดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้นแต่อย่าได้คิดมาก สนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นไปในทิศทางใดนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่เจ้าชะตากันเลย ไพ่ใบแรกของคุณ The Moon 5 ถ้วย 8 ดาบ Justice แล้วก็ 2 ถ้วยนะคะ ช่วงนี้มองว่าในหลายคนนะอาจจะมีปัญหากันเกิดขึ้นนะคะ มีเรื่องเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ แล้วก็อาจจะมีการเข้าใจผิด หรือว่ามีเรื่องคิดมากนะคะ มีการหันหลังให้กัน ถ้าไม่คุณก็คนรัก และอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกับว่า นั่งกอดเข่าเจ้าจูกหมดอะไรตายอยากนะคะ มีความผิดหวังเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้น ก็ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะคะ มีเรื่องน้อยเนื้อต่ำใจ มีความกังวลใจเกี่ยวกับความรักเข้ามานะคะ อาจจะเป็นปัญหาในอดีตก็ได้ บางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวัง มีความผิดพลาดเกี่ยวกับความรักนะคะ คุณก็ได้แต่จมปักเกี่ยวกับอดีต แล้วก็เหมือนกับว่าคุณปิดใจนะคะ ปิดกั้นขาดการติดต่อ หรือไม่ก็บางคนอาจจะบล็อกกันไว้ ไม่พูดไม่คุยกันก็ได้นะคะ คุณก็เลยเครียดมากมาย ในช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเข้ามาถาโถมในหลายเรื่องหลายราวนะคะ เหมือนกับว่าอาจจะมีเรื่องราวหลายๆอย่างเข้ามารอบด้าน คุณก็เลยปิดกั้นตัวเองนะคะ อยากจะอยู่คนเดียวแบบเงียบๆก็ได้นะคะ ต่างคนต่างอาจจะมีกำแพงปิดกั้น แล้วก็ไม่ติดต่อกันนะคะ ในช่วงนี้บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายภาระหนี้สินต่างๆก็ได้สำหรับคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวนะ แต่มองว่าคุณก็ยังรักแล้วก็คิดถึงคนรักของคุณอยู่นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลหรือว่าห่างๆกันไป หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้ติดต่อกันนะคะ อยู่ดีๆก็เงียบไปนะคะ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาอะไรที่ไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ คุณก็เลยน้อยอกน้อยใจ แล้วก็เหมือนกับว่าหมดอะไรตายอยากเกี่ยวกับความรักที่เกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วคุณรักเขานะ แล้วก็อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจนะคะ หรือว่าคุณต้องการความเป็นธรรม ต้องการความยุติธรรมจากคนรักก็ได้ เหมือนกับว่าคุณต้องการให้ความรักของคุณเป็นไปตามระเบียบแบบแผนที่วางเอาไว้นะคะ นั่นก็คือสามารถเชื่อใจกันได้นะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าคนรักคุณในช่วงนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหากันไปอย่างที่บอกนะ มองว่าภาพไพ่ใบแรกของเขานะ มองว่าเขาอาจจะมีความสุขเพียงแค่ทางด้านทางกายนะคะ แต่จริงๆแล้วจิตใจเขาเงียบเหงานะ ภายนอกของคนรักของคุณน่ะ เขาดูดีมีความสุขนะคะ แต่จริงๆแล้วเขามีความทุกข์ในใจนะ คล้ายๆว่าขาดวิตามินบำรุงหัวใจนะคะ เหมือนกับว่าเขาก็คิดถึงคุณนะ ที่ผ่านมาเขามีแต่คุณที่เอาอกเอาใจนะคะ แต่เมื่อเขาไม่มีคุณ เขาก็คิดถึงคุณนะคะ ยังรักแล้วก็อาลัยอาวรณ์คุณ แล้วก็เหมือนกับว่า เขายังต้องการติดต่อคุณอยู่นะสองดาบนะคะ ยังอยากจะกลับมาหาคุณ ยังต้องการพูดคุยติดต่อสื่อสารหรือไม่ก็ตกลงปรงใจซึ่งกันและกันนะคะ ในบางครั้งเขาอาจจะทำอะไรผิดพลาดไป หรือไม่เขาก็อาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ดูดีมีเสน่ห์นะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าน้อยใจแล้วก็ ไม่มีความไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาที่มีความขัดแย้ง แต่จริงๆแล้วเขายังรักคุณนะ อยากกลับมาหาคุณ อยากกลับมาอยู่กับครอบครัวนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะแต่งงานหรือไม่ก็มีจดทะเบียนสมรสกันนะคะ หรือบางคนถ้าคุยกันอยู่ อาจจะมีการวางแผนเอาไว้ ต้องการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้ หรือว่าตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่นะคะ บางคนอาจจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปสู่ขอเจรจามั่นหมายเอาไว้แล้วก็ได้นะคะ แต่กลายเป็นปัญหาในขณะนี้นะคะ ต่างคนต่างก็เลยกลายเป็นว่าค่อนข้างเครียดนะคะ คิดมากเป็นกังวลใจ แต่ยังไงบอกได้เลยว่าคนรักของคุณต้องการติดต่อคุณนะ ยังไงถ้าใครบล็อกกันไว้ก็ขอให้ปลดบล็อกนะคะ จะได้พูดได้คุยกันนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าลักษณะสองดาบยังไงก็มีการกลับมาหรือว่ามีการติดต่อกลับมาจากคนรัก หรือไม่ก็อาจจะได้รับข่าวจากเขาก็ได้นะคะ แต่นี้มาดูซิเพื่อความชัวร์เราก็มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ จะมีการกลับมาคืนดีกันไหม และจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ได้1ดาบจัดเบนเด็กถือไม้เท้า 4ถ้วยแล้วก็6ดาบนะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แล้วก็คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มองว่า ก็ยังมีโอกาสกลับมานะ แต่อาจจะมีปัญหาเยอะนะคะ1ดาบเนี่ยค่อนข้างยากนะที่จะเคลียร์หรือว่าคุยกันได้ลงตัวนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าจะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆอ่ะ ที่คุณจะต้องแก้ไขหรือว่าฝ่าฟันนะคะ คุณอาจจะมีความเบื่อหน่ายนะคะ หรือไม่ก็เอือมละอา ลักษณะเหมือนกับว่า กลับมาก็ได้ไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะไม่ค่อยอะไรแล้วนะ เพราะว่าเด็กถือไม้เท้าเนี่ยเห็นไหมคุณยืนเท้าสะเอวอ่ะ เหมือนกับว่าความรักของคุณกลับมาก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าเหมือนเดิมอ่ะ ความรักค่อนข้างแห้งแล้งนะ ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แล้วก็ไม่มีชีวิตชีวานะคะ ถ้ากลับมาก็อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ หรือไม่ก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะ หรือไม่ก็อาจจะมีความเบื่อหน่ายก็ได้นะคะ บางคนถามว่าจะมีโอกาสกลับมาไหมมองว่ามีนะแต่อาจจะมีปัญหานะคะยังไงก็ต้อง พยายามที่จะเข้าใจกันนะคะ เพราะว่าต่างคน ต่างก็ยัง มีความรู้สึกดีให้กันนะแต่เพียงแค่ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าเบื่อหน่าย แต่ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ ถ้าบางคนยังรักแล้วก็คิดถึงกันอยู่ ก็ถือว่ายังมีโอกาสที่ดีนะแต่บางคนถ้ามีปัญหากันหนักๆความรักก็ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะ แต่นี้มาดูซิความคิดความรู้สึกของคุณและเขาเป็นอย่างไรนะคะเขาต้องการบอกอะไรคุณหรือว่าคุณต้องการบอกอะไรเขานะก็จะได้รู้กันไปเลยนะคะว่า ความคิดความรู้สึกของคุณยังรักกันอยู่ไหม และยังอยากที่จะกลับมาหากันหรือเปล่านะคะแต่มองภาพไพ่ยังไงก็มีโอกาสที่ดีนะยังมีการติดต่อหรือไม่ก็จะได้รับข้อความนะคะ ความคิดความรู้สึกของคุณได้2ถ้วยนะคะของคุณนะได้2ถ้วย2ใบเลยนะคะ แล้วก็1ไม้เท้าแน่นอนคุณยังรักแล้วก็ให้โอกาสเขานะ The Moon ถึงแม้ว่าในบางครั้งคุณอาจจะมีความกังวลใจเสียใจน้อยใจนะคะ แต่ยังไงคุณก็ยังรักเขานะคะคิดถึงเขาแล้วก็รอคอยเขาแล้วก็มีความมั่นคง ซื่อตรงเกี่ยวกับความรักอย่างแท้จริงนะคะ สิ่งที่คุณต้องการบอกเขาเหมือนกับว่าคุณ ยังรักแล้วก็ให้โอกาสเขานะคะ ยังไงก็ยังอยากให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ ส่วนความคิดความรู้สึกของคนรักคุณล่ะเป็นเช่นไรนะคะ ดูซิเขายัง คิดถึงคุณอยู่ไหม และเขาเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะ ได้สเต็งนะคะ แล้วก็พระราชา ถือเหรียญ พระราชินีถือเหรียญมองว่า จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ยังรักแล้วก็มีความมั่นคงให้กับคุณนะและในขณะนี้ เขาพยายามที่จะ ทำดีเพื่อคุณนะคะพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะให้คุณเห็นอกเห็นใจเขานะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเขายังอยากกลับมาหาคุณนะ และเขาก็บอกว่าเขายังรักคุณเสมอนะคะไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะเขาจะพยายามปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ จะพยายามที่จะเป็นคนดีเพื่อคุณนะคะ มองว่าความรักของคุณยังถือว่ายังมีโอกาสที่ดีต่อกันนะก็ พยายามใจเย็นๆนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะใจร้อนใจเร็วด่วนได้ก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆกันต่อไปนะคะ อันนี้เรามาดูซิสำหรับคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายล่ะจะมีใครเข้ามาไหม แต่ในภาพไพ่มีคนธาตุไฟแล้วก็คนธาตุน้ำนะคะ ค่อนข้างเด่นชัดนะคะ อาจจะติดต่อทางด้านโลกออนไลน์ก็ได้ อาจจะเป็นคู่แท้ บางคนอาจจะเจอแล้ว อาจจะมีโอกาสได้แต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ ได้สองไม้เท้าแน่นอนบางคนอาจจะเจอคนทางไกลนะคะ8เหรียญ แล้วก็พระราชาถือดาบนะคะ เป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมที่จะเข้ามาอีกนะคะ แล้วก็เป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติหรือว่าอยู่ห่างไกลกัน มองว่าคนโสดมีโอกาสที่ดี จะได้พบเจอคนที่จริงใจเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคู่แท้ของคุณก็มีความเป็นไปได้นะ แต่นี้มาดูภาพไพ่แนะนำสิไพ่ออราเคิลนางฟ้าจะแนะนำอะไรเนี่ยบางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวังเกี่ยวกับความรักมาก่อนนะคะ ยังไม่สามารถปล่อยวางได้ไพ่ใบนี้บอกให้คุณปล่อยวางเกี่ยวกับอดีตนะ แล้วก็เหมือนกับว่าพยายามที่จะยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นให้ได้นะคะ แล้วก็เปิดอกเปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะ อะไรที่เป็นอดีตที่ผ่านมาผ่านมาแล้วก็ปล่อยผ่านไป ขอให้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในอนาคตนะคะ ไพ่ใบนี้ให้คุณและคนรักพยายามที่จะไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ คนเราถ้าเป็นคู่กัน หรือว่ารักกันจะต้องพยายามซื่อสัตย์มั่นคง หรือไม่ก็ไว้ใจกันนะคะ ขอให้มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวตนของคนรักของคุณนะคะ และไพ่ใบนี้บางคนเหมาะกับคนโสดนะ มีโอกาสพบเจอรักแท้นะคะ จะมีความรักที่แท้จริงเข้ามานะคะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะคะ ในเร็ววันนี้มีโอกาสได้เจอแน่นอนนะคะ และไพ่ใบนี้คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ เห็นไหม มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามานะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีเหงาแน่นอนสำหรับคนโสดนะ บางคนอาจจะโสดมานาน แต่ในช่วงนี้บอกได้เลยว่า จะมีคนเข้ามาถูกอกถูกใจสนอกสนใจคุณเยอะเลยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันด้วยนะ บางคนเจอปุ๊บรักปั๊บนะคะ แล้วก็ได้พบเจอกันในเร็ววันนี้แน่นอนนะคะ และบางคนมีโอกาสได้วางแผนในอนาคตร่วมกัน มีความคิดสร้างสรรค์ร่วมกัน มีจินตนาการที่ดีในอนาคตนะคะ เห็นไหม ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคุณเลยนะคะ ให้รีบไขว่คว้าเอาไว้เลย ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างดีเวอร์นะคะ ต่อให้มีปัญหาอะไร ก็สามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะคะ ขอให้คุณรักษาหัวใจหรือว่าความรักของคุณเอาไว้ให้ดีๆนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ